อี พี นี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องของตัวเลขมังกรจีนกับมังกรไทย มีความแตกต่างกันอย่างไรครับ มังกรจีนคือ หนึ่งหกแปด มังกรไทยคือ เจ็ดแปดเก้า ครับ ทีนี้วิธีการใช้หลายคนอยากจะรู้ว่าอาจารย์ใช้อย่างไรมังกรจีนกับมังกรไทยคำตอบอย่างนี้ครับ ถ้ามังกรไทยคือ เจ็ดแปดเก้า จะใช้ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ หรือมีคนงาน ที่ทำกับเราเช่นทำงานก่อสร้างจับกังแบกของอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือโลจิสติกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีลูกน้องและบริวารเยอะๆเลยบริษัทที่มีการตอกบัตรปุ้งปังปุ้งปังอย่างนี้ใช้ เจ็ดแปดเก้า ดีครับ อันนี้นะฮะหรือบริษัทที่กำลังจะขยายหรือสยายปีกในเรื่องของออนไลน์อะไรก็ยังทำได้อยู่นะครับนั่นคือเลข เจ็ดแปดเก้า คือต้องการคนหมู่มากเรียกว่าเนี่ยเรียกว่ามังกร เจ็ดแปดเก้า ครับ ส่วนต่อมานะครับเรื่องของมังกรจีนคือ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด ใช้ในเชิงของธุรกิจในเรื่องของสีออกเทาๆบ้างนะครับ เรื่องของหวยหุ้นนะครับ แล้วก็เรียกว่ายังไงอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยดีที่สุดนะฮะ หรือเรื่องของการทำโลจิสติกรถวิ่งไปวิ่งมา หรือคนหมู่มากๆนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นคนของเรานะฮะ เช่นโรงภาพยนตร์อย่างเงี้ยที่ตำแหน่งโรงภาพยนตร์เยอะๆ สนามท่ารถท่าเรืออะไรเยอะๆอย่างเงี้ยครับ หรือคนมากๆแต่เราไม่จำเป็นต้องมีลูกน้องเยอะเจ็ดแปดเก้าต้องใช้กับบริวารที่เรามีเป็นเจ้าของและบริวารเยอะ แต่ว่า หนึ่งหกแปดใช้กับคนมากเช่นบาร์นะครับเบียร์นะครับ หรือสนามฟุตบอลนะครับท่ารถท่าเรืออะไรก็ตามแต่ที่คนหมู่มาก โรงภาพยนตร์ตลาดนัดกลางแจ้งแสงแดดสลมใช้ได้หมดเลยขึ้นหนึ่งหกแปด นะฮะแล้วโดยเฉพาะหุ้นดีที่สุดนะครับ หรือท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอสังหาก็ทำได้ แต่ท่านไม่ใช่มีลูกน้องนะครับ เป็นนายหน้าค้าขายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ดีที่สุดครับ หรือการติดต่อประชาสัมพันธ์นะครับ ติดต่อหากันหรือมีความสัมพันธ์ต่อกันเลขหนึ่งหกแปดดีที่สุด ฉะนั้นจึงมาสรุปว่า เลขเจ็ดแปดเก้าคือสลากกินรวบนะฮะ ส่วนหนึ่งหกแปดคือสลากกินแบ่ง <laughs> ความหมายคืออย่างนี้ครับ หนึ่งเจ็ดแปดเก้านั้นกินได้เสร็จกูก็นอนบ้านเลยเฉยๆเลยก็ได้ เออไม่เป็นไร แต่หนึ่งหกแปดต้องเมื่อได้แล้วต้องไปสังสรรค์กับเพื่อนเลี้ยงคนนู้นเลี้ยงคนนี้เลี้ยงลูกค้าหรืออะไรตอบแทนลูกค้าหรือการที่เดินทางเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา นั่นคือความหมายของเลขหนึ่งหกแปดและจะทำเงินให้เราครับ นี่คือความหมายของเลขหนึ่งหกแปดและเจ็ดแปดเก้าซึ่งไม่เหมือนกัน ต้องตาม อี พี ต่อไปครับ ผมยังมีตอนต่อไปอีกนะครับทุกคนครับผมชื่อสินแสท่าประสงค์หรืออาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดการชมคลิปต่อไปของผมครับ ซึ่งมีเรื่องเล่าเรื่องราวแน่นอนครับ ติดตามเรื่องของยังไม่จบนะครับ เรื่องหนึ่งหกแปดและก็เจ็ดแปดเก้ายังมีต่อ วันนี้ขอทุกคนร่ำรวยเฮงๆทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองวันนี้สวัสดีครับ